สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับมื้อนี้วันที่ 30 มิถุนายนก่อนอื่นบ่าวอดุลก็ขออนุญาตอวยพรวันเกิดบอสโจก่อนเด้อพี่น้องครับผู้เพิ่นพาสร้างช่องนี่ล่ะบ่าวอดุลย์คนอุดร JO1 Official นี่ล่ะครับพี่น้องขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงครับคลิปนี้ครับบ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับมื้อปิดฤดูกาลพี่น้องนะครับเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้นหลายๆอย่างเด้อพี่น้องครับหนึ่งฝนก็บ่ตกฝนก็บ่มีนะครับงานแล้วแล้วนะครับเก็บของเรียบร้อย8 โมงเช้าล่มฝนมาเลยครับพี่น้องเหตุการณ์ที่2ครับขนาดใหญ่มองใหญ่บอลแบบด่วนๆครับจากสนามกีฬาโรงเรียนบ้านแพงมาเป็นสนามกีฬากลางบ้านแพงหม่องเก่าหม่องเดิมที่เคยเปิดปิดฤดูกาลครับคนอะยะคือเก่าพี่น้องเบิงเบิงเบิงบรรยากาศนี้ครับบ่าวอดุลเอาบรรยากาศช่วงที่อีหลาน้อยออกมาครับนอกจากโชว์ต่างๆหลายคนก็จะเห็นในโซเชียลใน ช่องทางออนไลน์ที่เพิ่นเอาลงพี่น้องครับบ่ว่าสิเป็นบรรยากาศการโชว์ค่ายอ้อโอ้อลังการนะครับอลังการมีผู้พร้อมแล้วก็สมบูรณ์แบบสำหรับโชว์ค่ายอ้อในมื้อปิดฤดูกาลพี่น้องครับ FC แฟนคลับที่ไปหน้าการหน้างานไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหน้าประตูเรียกได้ว่าอะยะเลยพี่น้องครับหลายคนที่เข้าไปเบิ่งหลายคนที่ไปเห็นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าม่วนสะเดิดนะครับเครื่องเสียงนะครับการเตรียมงานต่างๆยิ่งใหญ่อลังการบ่ว่าสิเป็นการเอา บ้านผีสิงมาเปลี่ยนแปลงเป็นบ้านค่ายอ้อเนาะพี่น้องเนาะครับบรรยากาศหนังค่ายอ้อที่เพิ่นเฮ็ดไว้นั่นแหละครับ FC แฟนคลับไปร่วมกิจกรรมกันหน้าฮ้านหน้าเวทีอย่างอุ่นหนาฝาคั่งอบอุ่นครับพี่น้อง บรรยากาศที่พี่น้องเห็นอยู่ในคลิปบ่าวอดุลตอนนี้ครับเป็นภาพบรรยากาศช่วงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งลูกสาวของพ่อห้อยแม่ออกมาโชว์ครับสะออนพี่น้องครับสะออนยังบ่าวว่าซั่นอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับแน่นหนาเวทีตั้งแต่มื้อเปิดฤดูกาลจนฮอดมื้อปิดฤดูกาลวันที่ 28 ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศแบบนี้ครับบ่ว่าสิไปโชว์หม่องใดหรือว่าไปทำการแสดงหม่องใดเรียกได้ว่าของแท้ครับพ่อพ่อแม่ FC ติดตามให้กำลังใจจนฮอดวินาทีสุดท้ายพี่น้องแม่นบ่แม่นความบ่าวอดุลเว้าบ่ครับ FC แฟนคลับศิลปินทุกคนนะครับ โดยเฉพาะออนซอนอีสานเพิ่นเดินทางจากกทมพี่น้องทางโซนอีสานเตรียมตนเตรียมโตไปให้กำลังใจและก็ที่สำคัญคือนะครับผู้บริหารวงหมอลำนะครับกลับไปให้กำลังใจบอสโจกันอย่างอบอุ่นอุ่นหนาฝาคั่งเลยเรียกได้ว่านะครับสร้างความประทับใจให้ทั้งศิลปินและก็ศิลปินเองก็สร้างความประทับใจให้กับ FC แฟนคลับพี่น้องครับบรรยากาศแบบนี้ครับสิมีอีกก็คือเปิดฤดูกาลปีหน้าพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะนะครับปิดลงแล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลหลังจากนี้ครับพ่อลูกก็สิเดินสายโปรโมทหนังค่ายอ้อละครับอย่าลืมจะผ่านวันที่ 17 กรกฎาคมพี่น้อง 17 กรกฎาคมไป นะอยู่โรงภาพยนตร์นะครับค่ายอ้อได้เบิ่งทีเซอร์ได้เบิ่งตัวอย่างแล้วก็อู้สะออนครับเอา คลิปนี้นะครับมาเว้าถึงเรื่องเล่าของคนที่ไปสะออนนี่น้องยะยะทุหมองทุบอลครับอีลาน้อยออกมาโชว์คือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับพ่อแม่ FC กับไปนาหานนาเวทีบรรยากาศจังสี่ครับมีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเที่ยวเห็นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่ได้ยองบ่ได้เว้าเด้พี่น้อง FC แฟนคลับลองคอมเมนต์กันมาครับพ่อแม่หลายคนนะครับก็สิเห็นว่านาหานนาเวทีอีลาน้อยรับมาไล่นี่แบบเป็นช่วงๆเลยแม่นบ่ครับมาไล่มากันไหลลังไหลเข้ามาเลย FC แฟนคลับและที่สำคัญคือนะครับโชว์พอลูกนะครับพอโจกับอีลาน้อยอุ๋งอิ๋งในบนเวทีกับบทเพลงค่ายออกกับพี่ๆเนาะนะครับกับพี่ๆทั้งเวทีเป็นโชว์เฮ็ดที่เฮ็ดให้ FC แฟนคลับประทับใจครับในมือปิดฤดูกาลแล้วก็มีให้หลายๆเรื่องเล่าครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าสิเป็นพี่ดิวเนาะพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับหรือว่าโตเกียวมิวสิกครับมาเฮ็ดฮอดเฮ็ดได้ถึกใจ FC สาวน้อยอีหลีครับพี่น้องสำหรับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะนะครับพาทีมงานมานะครับโชว์เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้อย่างอลังการพี่ดิวธีรพัฒน์ครับบ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิร้องเพลงม่วนขนาดนั้นเนาะพี่น้องเนาะเป็นนักร้องได้เลยเป็นพระเอกหมอลำได้เลยครับใส่สุดเพชรขึ้นฮ้านขึ้นเวทีเรียกได้ว่าเป็น คนลอยใจดีคนหนึ่งครับและก็เป็นคนที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ฮักแพงนะครับสำหรับพี่ดิวธีรพัฒน์ครับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องครับมาในชุดสีชมพูนะครับ มี เรียกว่าเป็นผีเสื้อบ่พี่น้องปีกผีเสื้อทั้งหน้าทั้งหลังเลยอีหลาน้อยบอกว่านะครับปีที่แล้วมีแต่ปีกทั้งหน้าพะนะ ปีนี้นะครับ ขอติดปีกทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังว่าซั่นมันจะได้บินสูงกว่าเก่าพะนะโอ้ยคำบอกเพิ่นนะครับและก็ที่สำคัญคือ FC แฟนคลับก็จะได้เห็นมาไล่เงินล้านแม่นบ่ครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกเทื่อนึงครับและก็ศิลปินทุกคนก็ได้รับมาไล่นะครับจาก FC แฟนคลับที่สนับสนุนนี่แหละครับคือปลายฤดูกาลนะครับช่วงปิดฤดูกาลก็คือตำราหรือสมุดหน้าสุดท้ายหนังสือหน้าสุดท้ายที่ FC แฟนคลับจะได้อ่านและก็ปิดโตลงอย่างนะครับสมบูรณ์แบบนะครับต้องชื่นชมไปยังผู้เฮ็ดผ้าเฮ็ดผ้าสร้างก็คือบอสโจยมนินทร์เนาะพี่น้องเนาะนะครับการตลาดเพิ่นดีโฆษณาเพิ่นดีพี่น้องครับเฮ็ดให้ FC แฟนคลับหลั่งไหลนะครับและที่สำคัญคืออัศจรรย์ก็คือฝนบ่ตกนี่แหละพี่น้องครับหลังจากย้ายหมองย้ายบอลมาหมองเก่าสนามกีฬากลางเลาะๆโดมนะครับพี่น้องอยู่ใกล้กันกับโดมนะครับบ่ไกลบ่ห่างกันปานใดครับเพิ่นย้ายมาใกล้ๆแล้วก็ FC แฟนคลับกำลังไหลไปร่วมงานร่วมกิจกรรมกันนะครับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งจังภาพที่พี่น้องเห็นในคลิปนี้แหละครับที่บ่าวดุลเอามาเว้าเนาะพี่น้องเนาะสะอ่อนอ่อนซ่อนความฮักความแพงแฟนคลับหมอลำนะครับบ่พิมพ์บ่ป๋าบ่ละบ่ว่างนะครับยังให้ตามให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่มือเปิดฤดูกาลจนว่าฮอดมือปิดฤดูกาลพี่น้องครับ อีกบรรยากาศหนึ่งครับที่บ่าวดุลต้องเว้าถึงก็คือบรรยากาศหน้างานพี่น้องครับบอสโจเพิ่นตกแต่งมี จอ LED ขนาดใหญ่ครับเอาบ้านผีสิงมาแปลงเป็นบ้านค่ายอ้อครับพี่น้องครับให้เข้ากับบรรยากาศค่ายอ้อเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับก็ได้ซึมซับบรรยากาศภาพยนตร์นะครับฟอร์มยักษ์ของวงการหมอลำก็ว่าได้ที่บอสโจเพิ่นเป็นผู้อำนวยการสร้างครับพี่น้องก็คือ ภาพยนตร์เรื่องค่ายอ้อพี่น้องนะครับซึ่งวันที่ 17 กรกฎาคมนี่ก็สิเปิดฤดูกาลเปิดนะครับโรงหนังทุกโรงหนังแล้วเข้าโรงหนังพี่น้องครับเอาก็ไปติดตามพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศนะครับที่ย้อนหลังไปมือเปิดฤดูกาลมือปิดฤดูกาลครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่า ได้รับการตอบรับได้รับการต้อนรับจาก FC แฟนคลับพ่อลูกคู่บุญมือนั้นกับบู้ยางอยู่เบิดมือพี่น้องครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ช่วงเช้าเลยต้อนรับ FC แฟนคลับจนฮอดสิขึ้นโชว์ขึ้นแสดงพุ่นละครับเรียกได้ว่าย่างรอบงานเลยนะครับต้อนรับพ่อพ่อแม่ครับอบอุ่นนะครับเห็นแล้วกับบรรยากาศอบอุ่นเรายูทูบเบอร์เรา ครีเอเตอร์ทั้งหลายนะครับก็ไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับก็นำลงสื่อต่างๆบ่าวดุลก็เอามาเว้าต่อเนาะนะครับบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้องอาญะนาฮานาเวทีช่วงโชว์ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่าวดุลการันตีเลยว่านะครับอาญะแบบนี้ตั้งแต่มือเปิดฤดูกาลจนฮอดปิดฤดูกาลก็เป็นแบบนี้ครับกับคำว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็สิปังปังเฮ่งๆต่อไปครับช่วงปิดฤดูกาลเฮาก็สิมาติดตามทางพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแน่เนาะแล้วก็คลิปของพ่อโจแน่ที่เพิ่นสิเดินทางไปโปรโมทไข่ออเอานะครับหากแพงเบิ่งแย่งกันครับขอให้เฮ่งๆปังๆในมือวันเกิดของบอสโจมื้อนี้รวมอวยพรวันเกิดกับบอสโจ30 มิถุนายนพี่น้องครับขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งเด้อบอสโจครับคลิปนี้บ่าวดุลลาไปก่อนสวัสดีครับ